มันบ่โดดได้เป็นแผ่นเลยอยู่ใต้หั่นน่ะ มันบ่โดดนะหูจักเลยมันแล่นตามขาอย่างเดียวได้
สองแผ่นมันเป็นหยัง
อะไรแม่อะไรแม่ไล่ออกมาไอ้
หลุดตัวเดียวนึง
เอาก็บ่ไหวบัดนี้ คุณ
<laughs>
คุณน่ะคุณน่ะ
อ้าวบ้าฮอตพี่บ่
โอ้ยหลีมันบ่โดด มันบ่โดดมันบ่โดด
มันบ่โดดมันจะแล่นตามขาติ๊กตักติ๊กตักเลย
มันก็หนาโพด
ปลาขาวกลมก็มี ยายา
ตีนเตะเข้าไปทัดใต้หันโอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
แสดงว่าเหยียบย่ำบ่ได้ต้องขวดออก คุณน่ะโอ้ โหด่างนั่น มันแล่นแต่อยู่ใต้นี่ตัวเนี้ย
กระจับกระสิบ่เคยเห็นแล้วเนาะ คือตักป่ามักยากแท้เพราะว่า เนี่ยโกงเอ้ย เอาผ้ามาทื่นดากตักเอาให้ได้เด้อ ง่าโพด ตีนแย่เข้าไปหันว่าไม่ได้หน่อยได้
แม่นอยู่ดอก มันต้องเอาตีนกวดออก
แม่น
เหยียบมันผัดบนนั่น
เหยียบมันซื่อๆอยู่ได้ตีนทื่อป้าหยาเป็นตีนกวดออกกวดออกคุณได้
มันได้แล้วอยู่เพิ่น
คุณน่ะ ว่ามันยาวได้จังได
<laughs> โอ้ตัวใหญ่พร้อมตัวกินตัวนั้น โอ้ไก่ผลนะ
ยกมาคืน
เอาคือว่ามี โอ้
แต่ยังมันยกมาคืนอยู่
<laughs> ยกไก่โพดนะ
ป้าดคุณน่ะไปหา
โอ้ไปพุ่นเบิด
คุณน่ะไปหาตัวหำคุณน่ะ
มันตีขึ้นได้เมื่อวานนี้
ฮะ
<laughs>
เอาคักๆแล้วเย่อย่าถามหาอะไร
เขาได้
<laughs>